เกรทครับ
ก็ไปตัด
เกรทครับ เกรทกลับบ้าน เกรทกลับบ้านไหม เกรทกลับบ้านไหม
นี่มีเด้งหนึ่งใช่ไหม
เกรทกลับบ้านไหม
เป็นห้าเด้งใช่ไหมเบอร์ละยี่สิบใช่ไหม
กลับบ้านไหม
เป็นห้าเด้งนะเป็นห้าเด้งใช่ไหม
สี่ห้าเด้งนะ ที่นั่นอยู่ในรถ
รอดใช่ไหม
ทิ้งไว้
อ๋อเยอะ
อันตราย
อ๋อเยอะ
กลับบ้าน แม่พอเห็นเขาจะอาบน้ำกลับบ้าน
โอ๊ยปีที่แล้วยังสนุกอยู่เลย เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ
เคยเห็นไปเล่นน้ำ
ถ่ายรูปยิ้ม
เขิน
กลับบ้านอีกแล้ว กลับบ้านอีกแล้วเหรอ
มาแม่ทาแป้งให้หรือมา
มันเย็นมันเย็นมันเย็น
แกะมาไอ้ตัวนี้ตัวน้อยไอ้ย่าทาแป้งให้
กลับบ้านอีกแล้วกลับบ้านอีกแล้วมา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 
เอาไปร้านเอาไปร้าน
มานี่แหละมานี่
กลับ
มานะมานี่มานี่เอากลับบ้านอย่างเดียวเลย
นี่พานยังไม่ได้ยกให้แม่เลย
โอ้เสร็จแล้ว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 
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะยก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 พาน
ยกไปไปยกยกผ่านให้
ไปยกพานยกพานให้ย่าไป
ผ่านให้ยายกผ่านให้ยาเร็ว
กลับบ้านกลับบ้าน
ยกผ่านให้ยาเร็ว
มันไปยืนมาทุกคนนะสาธุสาธุเออเย็นเป็นสุขทุกคนเออ
เสร็จแล้วลูกเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว เอาไหมล่ะตังค์อ่ะย่าย่าให้ตังค์เอาไหมล่ะ
กลับกลับกลับยาลีก่อนกลับยาลีก่อนป้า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 
เอาตังค์ไหมเอาตังค์ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
บ้านอยู่ไหนอะบ้านอยู่ไหน โอ้เก็บมาเก็บของกลับบ้าน เก็บของแล้วกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอ
บ้านอยู่ไหนอะ กลับบ้าน กลับบ้านไหน ไปหาใคร
นั่นแหละนั่นแหละ
หายายล่า
หาไอ้ล่า
คำว่าคำว่าล่าเขาพูดไม่ได้ไงล่าเขาพูด
ใหญ่ย่า
ย่า
ใหญ่ย่าถ่ายรูปหมูหน่อยเร็วอุ้ยถ่ายรูปหมูมันถ่ายนี่ได้นี่
อันนี้ให้พี่เก่ง
ขอบคุณครับของที่เกตต่างหาก
อันนี้ของพี่ก้อย
ขอบคุณค่ะะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านโอ้โหย่าอ่ะก็ให้ตังค์ย่าเยอะนะใครอยากได้มาเลยมาหาย่าเลยโอ้สองสาม
กลับบ้าน
โอ้
สี่
เอาเร็วเอาตังค์เร็ว
อ่ะมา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 
เจ็ดแปดโอ้โหเยอะแยะเลย
โอ้ย
โอ้ใครอยากได้มาหาย่าเร็ว จะกลับบ้าน
อันนี้ของน้องไก่
อันนี้ของน้องไกด์ครับ น้องไกด์ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องไกด์ครับ
แข็งแรงลูกๆโตไวๆเลี้ยงง่ายๆนะคะหกลกฟิวอายุมั่นขวัญยืน
โอ้ยอุ้ยแม่แม่ทาแป้งให้หลานจริงเลยว้ายตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ร้อนแล้ว
อ้าว
ไม่ร้อนไม่
ก็เด็กเดือนเดียวเอง
ไม่ร้อน
มามามาแกมานั่งตรงนี้แล้ว
ลองนี้ทุกวัน
แกมานั่งตรงนี้แล้ว
ร้องที่ทุกวันใช่ไหม
กลับบ้าน
อืมอืม
แล้วเขาไม่รู้ไงเด็กเปิดหลุดเลย
ไม่งั้นก็จะเป็นถาวร
อ่ะเป่าเป่าเป่ายังทำปากจูจู
จนมาเห็นจนมาดำ
ทำปากจูจูแล้ว
แม่เป็นเบาหวานมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยยี่สิบกว่าปี
อ่ะทำปากจูจูเป่าเป่า
ตอนนั้นเป็นตั้งแต่สามห้าตอนนี้หกสิบสี่ยาว ยาวยาว